มัสมั่นแกงแก้วตา รสยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Patoomrat Style Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำแกงมัสมั่นค่ะ ตามเข้าครัวกันไปเลยค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันบ้างค่ะ กันก่อนค่ะ ก็มีวันนี้เราใช้เนื้อหมูนะคะ เราใช้สันคอเลย จะได้มีมันแทรกในเนื้อ มีมันฝรั่งค่ะ กะทิค่ะ หัวกะทิกับหางกะทิ หอมใหญ่ ขาดไม่ได้คือเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ ถั่วลิสงค่ะ ผงพะโล้เครื่องพะโล้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเทศค่ะ มีอบเชย มีโป่ยกั๊ก และเมล็ดผักชีค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ ยาวๆเนี่ยอบเชย อันนี้โป่ยกั๊กค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาเครื่องเทศ ลงไปคั่ว ให้หอมก่อนค่ะ เพื่อความหอม แล้วก็เติมอบเชยไปอีกหน่อย อันนี้ป่วยกั๊ก อันนี้อบเชยหรือชินนามอนนะคะ คั่วให้มันไม่ไหม้หน่อยค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอม เริ่มไม่ไหม้นิดๆแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันเล็กน้อย ใส่เนื้อหมูเลยนะคะ วันนี้เราใช้เนื้อหมูหนึ่งกิโลค่ะ หมูสันคอ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงเลยนะคะ เพื่อจะได้ให้เก็บความชื้นไว้ข้างในค่ะ ใช้ไฟแรงนะ สุดสุดเลย ข้างนอกมันจะได้สุก ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องแกงเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ แล้วก็ใส่ผงพะโล้เล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาน้ำตาล ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย แค่นี้ค่ะ ปรุงด้วยสองอย่าง เท่านั้น ไม่ต้องใส่อะไรมาก ที่เราผัดเครื่องแกงเข้าเนื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิ คนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วเราก็ใส่กะทิค่ะ กะทิเราก็มีทั้งหัวกะทิและหางกะทิ เดี๋ยวเราเอาหางกะทิใส่กัน แล้วเราก็ใส่หัวกะทิด้วยค่ะ ใส่ไปเข้าๆกันนะคะ ทีนี้เราก็คนให้มันเข้ากัน ก็เคี่ยวไว้ให้มันเปื่อย เนื้อเราหั่นเป็นชิ้นก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่ แล้วเดี๋ยวมัน มันหด ถ้าเราเคี่ยวนาน เราเบาไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ต้องไฟแรงค่ะ เคี่ยวทิ้งไว้ แล้วระหว่างรอแกงเปื่อยนะคะ เราก็คั่วถั่วรอไปเรื่อยๆค่ะ ถั่วนี่เราไว้ใส่สุดท้ายเลยค่ะ ไว้โรยหน้า ตอนแกงใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถั่วลิสงนะคะ โหลืมใส่ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงมาดูกันค่ะ ดูว่าเนื้อเปื่อยไหม ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ มันฝรั่ง ใส่มันฝรั่งที่เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะคะ หั่นท่อนใหญ่ๆไว้ มันฝรั่งลงไปเคี่ยวต่อ นะคะ แล้วเราก็ใส่ ใส่หอมใหญ่ด้วยค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย หั่นชิ้นใหญ่หน่อย เคี่ยวเปื่อยจะได้ไม่แหลกหมด แล้วก็คนลงไป ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งเยอะแล้วค่ะ เราก็เคี่ยวต่อไปอีก ประมาณสัก ประมาณชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ แล้วก็เช็คดูเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ไฟใครแรง ใครไม่แรง ค่ะ เคี่ยวต่อไปนะคะ ปิดฝาไว้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ให้มันใส่ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงที่เราคั่ว แล้วก็เอาเปลือกออกแล้วนะคะ โรยลงไป ค่ะ แล้วก็คน โรยหน้าไว้อย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เรามาชิมกันค่ะ ทั้งมันทั้งหมูเลยนะคะ ได้กลิ่นหอมเครื่องเทศ แล้วก็น้ำ น้ำแกงเนี่ยเข้มข้นไปด้วยเครื่องเทศเลยค่ะ รสพอดี หวานเค็มพอดี หวานนิดๆ หมูนี่นุ่มนะคะ ข้างในนุ่ม เปื่อยแต่ข้างในนุ่ม ไม่แข็งแห้ง อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมมันก่อนนะคะ ยังไม่ได้ชิมมันฝรั่ง สุก สุกพอดี ไม่เละ ไม่นิ่มเละ โดยรวมแล้ว อร่อยค่ะ อร่อยคุ้มค่ากับที่เราทำเวลานานมากค่ะ ใครอยากทานอาหารอร่อยก็เมนูนี้น่าสนใจนะคะ อยู่ อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็ทำกันไปนะคะ เรามี เราว่างอยู่แล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิป ก็ขอฝากให้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ